อ่าเดี๋ยวนะ ตั้งทั้งสองฝั่งนะ อ่ะมา ทุ่งมนครับทุ่งมนครับ นะทุ่งมนนะ อ่านะครับทุ่งมนตั้งทั้งสองฝั่งนะครับ แชร์ไปครับ อ่าเมื่อกี้ที่ดับไปพอดีผมใส่ขาตั้งกล้องไปโดนสวิตช์ปิดนะ
ก็คือก็ออกใบสั่งทุกกรณีอันนี้ก็ออกเป็นใบสั่งไปนะครับเหมือนกันนะอันนี้ก็พี่ก็ออกเป็นใบสั่งไปเลย นะครับ ขออนุญาตตามตัวนี้แหละไม่คาดเข็มขัดนิรภัยปรับสี่ร้อยไม่เกินห้าร้อยบาทจดหมายตัวใหม่สำหรับทางไปรษณีย์ได้ภายในเจ็ดวันสถานีตำรวจที่ไหนก็ได้เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ไหนก็ได้ที่เติมยังได้เลย นะครับ นะเดี๋ยวออกใบสั่งเชิญนั่งแป๊บนึงอันนี้ป้ายแดงเนาะป้ายแดงเอาเป็นใบสั่งเหมือนกันนะอันนี้ก็ออกใบสั่ง แป๊บหนึ่งนะครับ
นะ
เชิญนั่งนั่งรอก่อนเนาะทีละคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียก จะให้ใบสั่งครับ
อันนี้ก็ไปชำระของให้เรียบร้อยนะที่ไหนออกที่ไหนนี้ก็ตามลำดับนะครับคุณดูขับไปสองคะแนนนะครับที่หกเดือนหนึ่งพันสิบสองเดือนก็อย่าให้เกิน
ทุ่งมนครับทุ่งมน
สิบสองคะแนนอะไรนะครับพักระยะรถ เก้าสิบวันนะครับอันนี้ กับรถยี่ห้อยี่ห้อจานนี้นะ
คนเดิมครับผู้กองคนเดิมครับ ผู้กองคนเดิมครับ ภานุวิทย์ครับ
รู้สึกเป็นรถกระบะใช่ไหมจ๊ะ
ยันดีครับ ยันสิริ ผู้กองภานุวิทย์
หมายเลขทะเบียนขอไข่นะ
ยันสิรินะฮะ
เป็นป้ายเหลืองป้ายเขียวป้ายขาวป้ายแดงนะ
นะครับ ร้อยตำรวจเอกภานุวิทย์นะครับยันสิริครับผม แชร์ไปครับ ตอนนี้กำลังจะออกใบสั่งครับ เป็นรถป้ายแดงครับ นะ เดี๋ยวดูนะ
อืมนะ
ใบสั่ง
อนุญาตใส่
เขาจะเดินเขาจะถือเลยว่า
ถือว่างว่านี่
มือนี้ก็เอาอีกรอบนึง
อ๋อออกใบสั่งซ้อนเหรอครับ
เมื่อวานขาไปมื้อขากลับสิบ่
เมื่อวันก็ถือ ไปใจแล้วบ่
ว่านั่นแหละครับ
เมื่อเมื่อวันไปใจแล้วติ
มามาก่อนมั้งครับที่ถือ ขากลับก็ต้องถือ
คือจริงๆอันนี้มันเป็นความผิดของคนส่งกับ เจ้าหน้าที่ผมว่านะเพราะว่ารถซื้อมาแล้วจะให้จอดอยู่บ้านนะ
แม่น
ใช่ไหมเราก็มีเรื่องมีสัญญาเช่าซื้ออยู่
อ่านว่าอย่างเงี้ย เขียนบ่ายที่มึงไปเจ้าเลย อ่านก็บ่ออก นี่มันบอก เขียนชัดๆได้ไหมให้ประชาชนเขาได้อ่านออกเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตัวหนังสือเนาะ อันนี้ป้ายแดงใช่ไหม
ครับผม
เมื่อวานก็โดนใบจ่ายแล้วชำระหรือยัง
ยังไม่ได้ชำระเลยครับ
อ้าวแล้วแล้วเอาใบใบตัวนั้นเขาดูไหม
ก็นี่แหละครับที่โดนไปเมื่อวาน
อ๋อแล้วเขาก็เขียนอีกจะเขียนอีก
แล้วก็กำลังเขียนใหม่ของ
อ๋อ ก็ก็ ก็เขาออกซ้อน
เมื่อวานก็ถือมื้อนี้ก็ถืออีก
ครับ
ครับผมว่าดึกๆนะครับคือ
ไอ้อันนี้ที่ไหนฮะโดนที่ไหน
ที่หก
โดนที่ไหนครับเนี่ย
วังน้ำเขียวครับ
วังน้ำเขียว เวลาไหนตอนเราขับ
น่าจะ ดึกๆอะครับ
ห้ามเกินหกโมงเย็นการขับรถไฟแดงอะเนาะ
น่าจะ
ในในในข้อกฎหมายอะนะ
แม่นแม่น
โดนประมาณเที่ยงคืนนะครับ
เออแต่จริงๆเนี่ยเออจริงๆเจ้าหน้าที่น่าจะอารมณ์มารวยได้เพราะว่าตักเตือนได้ เพราะจริงเป็นความผิดของคนส่งเพราะรถเราซื้อมาจะให้จอดอยู่บ้านได้ยังไงครับ
แม่น
อ่าจริงๆเขาต้องออก
จังได๋
ทำทะเบียนให้เพราะทำทะเบียนแป๊บเดียวไปโอนย้ายทะเบียนเนี่ยมันไม่นาน
จังได๋หาญาติป่วยญาติหยังสิ
ใช่
ขี่ไปพอด่านเบิด
อืม
ก็ตายหาดิ
ครับอ่า
บ่เป็นธรรมนะนี่บ่เป็นธรรม
ก็ เจ้าหน้าที่คิดว่าทำถูกก็ทำไปเลยครับ ประชาชน
ถ้าถือสติเพิ่นก็อยู่คือเก่าแหละ
ครับ
คนเดิมๆเราบ่เปลี่ยนแปลง
เหมือนเดิมครับผู้กองพานุวิทย์ครับ
ดูดูตรงนี้นะดูตรงนี้ไง
ยันสิริ
ถ้าอยากจะถูกก็ไปขออนุญาตนายทะเบียนก็แล้วกันนะครับที่ขนส่งบอกเหตุความจำเป็นเร่งด่วนใช้ประเด็นกลางคืนเขาจะประทับตาอนุญาตเสียตังค์ยี่สิบบาทต่อหนึ่งวันก็ขับได้เหมือนกัน
ไอ้คู่มือนี้สำหรับสำหรับ
นะ
โชว์รูมรถครับ
อ่ะ
ไม่ใช่สำหรับประชาชน
คุณธีรชีพ อ่าครับอันนี้ไม่คาดเข็มขัดนะไม่คาดเข็มขัดผมตามกฎหมายใหม่นะครับปรับขั้นต่ำสี่ร้อยเป็นห้าร้อยบาท นะผมขออนุญาตใส่อันนี้สี่ร้อยบาทนะครับไปสามารถทำคดีได้ภายในเจ็ดวันนะ ครับผมขับรถยี่ห้ออะไรครับ
ไม่คาดเข็มขัดครับผม
คุณจะทราบรถอะไรรถกระบะรถเก๋ง รถตู้เนาะ หมายเลขทะเบียนครับ
มขสี่หกศูนย์หนึ่ง
หก สี่หกศูนย์หนึ่งหมวดจังหวัดครับ
สายตาเจ้าหน้าที่สุดยอดครับกลางคืนยังมองเห็นนะ
ครับผมป้าย
ครับจักถือของหา
ไม่ขาดเข็มขัด
ป้ายขาวป้ายเหลืองป้าย
ถือของหายัง
ไม่ขาดเข็มขัด
บ่ขาดเข็มขัด
ผู้โดยสารบ่ขาดเข็มขัด
โอ้ผู้โดยสารบ่ขาดเข็มขัด
อ๋อผู้โดยสารไม่ขัดเข็มขัด
ลงปั๊มบางจากเมื่อกี้ คนเดียวครับ
นะฮะจริงๆเจ้าหน้าที่น่าจะตักเตือนบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นระหูโทษครับแล้วเป็นเป็นผู้โดยสารด้วยอันนี้นะผมผมพูดไป
แม่นขาดเข็มขัดซื่อน่ะตักเตือน แต่ตักเตือนตักเตือนกันนะขาดเข็มขัด
ความผิดก็คือผิดนั่นแหละแต่ประเด็นคือเจ้าหน้าที่อะครับ
เพราะอันนี้อยู่นี่เสียอย่างเดียวอยู่แล้ว
เออ นะครับ เจ้าหน้าที่เอาทุกเม็ด เดี๋ยวผมก็จะตรวจสอบด่านเหมือนกันว่ามีอะไรที่ผิด ตามกฎระเบียบหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะ เนี่ยกับประชาชนก็ทุกเม็ดนะครับ ผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดครับ รถตู้โดยสารครับ นะพี่ พี่ขับคนขับรถก็ต้องมารับใบสั่งครับ นะครับที่สภ.ทุ่งมนครับ ผู้กำกับไม่รับสายผม เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาครับ นะครับสวัสดีครับผม แชร์ไปครับแชร์ไปนะครับทุ่งมนครับทุ่งมน เนี่ยที่ผมไปแจ้งดำเนินคดีกับ เจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบอยู่ครับดาบอ้วนวันนี้ก็ยังเห็นเดินทำหน้าที่อยู่ นะครับนะเจ้าหน้าที่ ที่ผมได้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ แล้วผู้กำกับนัดผมว่าอาทิตย์เดียวจะรายงานนัดผมมาฟังนะครับ นะแต่ก็ จากวันนั้นถึงวันนี้สองเดือนแล้วครับเดี๋ยวผม ทุ่งมนครับ
ต้องยื่นเอกสารเลย
นั่นแหละ
มันต้องเอาที่เขาจ้าง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่งมน
ผมก็เริ่ม
เนี่ยก่อนเนี่ยดาบอ้วนก็ยังยืนเอาเก็บแล้วเหรอ
เก็บเลยเก็บเลย
เอาทำไมเก็บเร็วจังอะ เลิกด่านแล้วล่ะครับ เลิกด่านแล้วล่ะครับท่านผู้กอง ผู้กองครับ
ครับผม
เลิกด่านแล้วล่ะครับ
ครับผม
อ๋อเลิกเร็วจังอ่ะผมมาเนี่ย ผมมานี่เลิกทุกครั้งเลยนะครับ
บริเวณงานได้แหละเก็บเก็บ
ผมผมแจ้งความดำเนินคดีอยู่ครับเอ่อที่โรงพักเก็บไว้หมดเนาะ
ไหว
เออ
โอ้ย
เออประชาชนนี่แหละครับเดือดร้อนเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเอาเบิดแม่นบ่ล่ะเฮาเข้าใจว่ามันผิดอยู่บ่ล่ะที่ว่าแต่ผู้โดยสารจริงมันตักเตือนหรืออารมณ์มารวยได้แม่นบ่
เนาะ นา ครับ เออน่าสิคุยกันนะนี่ก็ปรับอย่างเดียวเนาะ
แม่นปรับอย่างเดียวเนี่ยด้านเนี่ย
บ่แม่นดอกอันอยู่นี่มันมันสิไปอย่างเดียวอยู่นี่นี่ฮู้
หาเสากินคำ
อ่า
เบิดล่ะ
มาบ่เหลือหยังเลยนะ
แม่นแล้วถามมาเจ้าหน้าที่เฮ็ดถูกบ่นี่อ้าวผมมาหรือเป็นหยังเก็บอ่ะ
เอ้าแล้วเก็บเป็นหยังเนาะถูกต้องเนาะ
เออถ้าถ้าถูกต้องย่านเฮ็ดหยังอ่ะ
มาพูดถึงว่านะ
นะครับ
อืม
เนี่ยมัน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 เกินไปครับผมก็เลยว่าผมผมก็ต้องยื่นเรื่องอ่ะเนี่ยจริงๆยื่นเรื่องไปแล้ว
ครับครับ สู้ไปพี่สู้ไปเพื่อประชาชนขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับครับเนาะเพื่อประชาชนครับแม่นพี่โชคดีเด้อ
ครับโชคดีครับ
อ่าครับครับพี่วัดดีครับ
ครับผม
เก็บด่านแล้วครับเก็บด่านแล้ว ดูฮะ เอ๊ยยังไงเนาะ ทุ่งมนนะครับ เนี่ยฮะเก็บด่านแล้วครับ ด่านแตกแล้วครับทุ่งมนครับ ทุ่งมนเนี่ยนะฮะมีเรื่องราวที่ผมร้องทุกข์กล่าวโทษครับเนี่ยครับ ดาบดาบอ้วนเนี่ยยังเดินอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ยที่ผมผมร้องทุกข์กล่าวโทษที่ว่าไปเป่าแอลกอฮอล์ยี่สิบสามมิลลิกรัมเอ่อยี่สิบหกมิลลิกรัมแล้วบอกว่าหย่อนสมรรถภาพในการขับรถนะครับ แล้วพอกักขังหน่วงเหนี่ยวน้องเขาไปแล้วแล้วก็พาไปโรงพักฝนก็ตกนะพอไปถึงพิสูจน์แล้วครับน้องเขาปกติดีครับก็แล้วบอกว่าไม่มีความผิดแล้วปล่อยตัวครับที่ผมแจ้งแจ้งเรื่องดำเนิน ดำเนินการหนึ่งห้าเจ็ดไปกับพนักงานสอบสวนแล้วผู้กำกับก็นัดผมว่าอาทิตย์เดียวจะจะรีบ ตั้งกรรมการสอบหรืออะไรพวกนี้ครับนะแล้วก็จะโทรเรียกให้ผมมา รับทราบความคืบหน้าหลังจากนั้นผู้กำกับหลบหน้าผมตลอดโทรหาไม่รับสาย นะครับไม่รับสายเลย ครับเนี่ยยังมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับ นะแต่ด่านแตกแล้วครับ ด่านแตกแล้วครับเมื่อกี้ตอนนี้ผมลงมาเนี่ยโอ้โหรถเต็มเลย ทุ่งมนครับ ทุ่งมนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอ่อสวัสดีครับผมแล้วก็นักรบด่านเถื่อนนะครับ นะครับก็ ผมต้องบอกว่าเนี่ยครับแล้วประชาชนก็บ่นกันนะครับมีรถคันหนึ่งรถป้ายแดงนะครับได้รับใบใบสั่งมาแล้วก็ยังไม่จ่ายนะครับก็มาออกใบสั่งซ้อนให้อีกนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นความผิดซ้ำนะฮะความผิดซ้ำนะครับ ก็เข้าใจแต่ว่าจริงๆเจ้าหน้าที่ก็น่าจะ สามารถตักเตือนได้นะครับนะเพราะน้องก็เดินทางมาก็โดนใบแดงก็ออกใบแดงซ้อนนะออกออกไม่ใช่ใบแดงออกใบสั่งซ้อนนะครับแล้วก็นี่คือคนขับรถตู้นะครับบอกว่าผู้โดยสารไม่รัดเข็มขัดครับ นะเมื่อกี้นะครับจริงๆอ่ะนะครับข้อกล่าวหาบางอย่างนะครับเป็นกฎหมายระหุโทษอ่ะครับเจ้าหน้าที่ตักเตือนได้ครับ นะเจ้าหน้าที่ตักเตือนได้ครับไม่ว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับนะ เป็นกฎหมายจราจรนะครับ เนี่ยผมให้ดูเนาะ อ่านี่ครับนี่ในห้องฮะ เห็นไหมฮะ มีทั้งถังนะครับไม่รู้เก็บอะไรบ้างเอกสารใบทรงใบเสร็จนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะเห็นไหม จริงๆอ่ะครับผมบอกเลยนะ อ่านะครับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ว่าจะออกใบสั่งอย่างเดียวที่โต๊ะนะ นะครับเนี่ยมันมีตรงนี้นะนี่ นะครับนี่ เห็นไหม อ่านะครับมีตรงนี้แล้วก็ข้างในครับ นะผมมาก็ปิดไฟเลย นะครับ นะนี่คือทุ่งมนนะครับทุ่งมนเนาะนะผมจะเอาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวยื่นต่อครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปกรุงเทพนะครับเดี๋ยวไปยื่นนะครับปปชนะครับ ที่นู่นเลยครับที่กรุงเทพครับ นะก็จะนำเรื่องนี้ไป ไปยื่นเพิ่มด้วยหลักฐานนะครับพรุ่งนี้นะครับผมจะเดินทางเข้ากรุงเทพครับ ก็เดี๋ยวจะนัดพบกับ ป๋าเกรียงไกรด้วยครับ นะทุ่งมนครับ จริงๆเนี่ยครับในป้อมเนี้ยนะก็จะมีการนะครับ เปรียบเทียบปรับนะครับที่นี่เลยนะครับ นะ นะเพราะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เปิดเปิดไฟเพื่อเก็บเอกสารนะครับ นะครับนะและด้านนอกก็ มาเขียนใบสั่ง นะตอนที่ผมมาครับสองรายครับ นะครับ นะปกติเรียกรถเต็มเลยนะพอผมลงมานี่ ไล่รถไปหมดเลยอะครับนะท่านดูเอาสิครับดูสิฮะ เนี่ยนะ เป็นด่านร้างภายในพริบตาครับ นะ เห็นไหมมืดไปหมดเลยเนี่ยครับ นะครับนี่คือให้ท่านพิจารณาเอานะครับผมกับทุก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 ท่านนะครับผมก็แค่ผู้มานำเสนอข้อมูลนะครับที่ผม ในช่วงการเดินทางของผมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะครับทุ่งมนครับผมทุ่งมนนะฮะ ทุ่งมนครับ เห็นไหมฮะปิดไฟละเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิม เห็นไหมครับ นะผมมาเมื่อไหร่ก็ปิดไฟเมื่อนั้นนะครับปิดหมดเลยบางทีปิดเนี่ยยังยังไม่เอ่อยังไม่เก็บของเลยนะครับปิดเลยนะนะบางบางบางครั้งนะครับยังไม่เก็บกรวยไม่เก็บเอ่อ เอ่อ barrier ยังไม่เก็บอะไรเลยนะฮะปิดไฟก่อนเลยแล้วโอ้โหรถจะชนกันนะฮะ นะทั้งรถสิบล้อนะครับ รถรถปิกอัพก็หลบกรวยรถสิบล้อมาข้างหลังก็โอ้โหแทบจะหักหลบไม่ทันนะในในครั้งก่อนที่ผม มาไลฟ์สดนะครับ ทุ่งมนครับทุ่งมน สภ.ทุ่งมนครับ นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับบอกว่าหมดเวลาแล้วครับ อ่าจริงๆอ่ะอ่าหมดหมดยังไงฮะผมลงมาก็ปิดนะครับ นะแล้วมีอยู่ครั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เดินกระแทกไหล่ลูกน้องผมนะครับวันนั้นน่ะก็ที่นี่แหละครับเนี่ยมืดๆนี่แหละครับ นะแต่วันนี้ผมเตรียมไฟเตรียมอะไรมาพร้อมครับ เห็นไหมครับ เป็น เอ่อ เป็นด่านร้างแล้วครับ ด่านแตกแล้วครับไม่ถึงห้านาทีครับ นี่นะแล้วก็ดาบอ้วนที่ผมแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับก็ยังมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมครับแล้วผู้กำกับอะครับ ผมบอกเลยว่าท่านไม่ใช่ผู้ใหญ่แล้วครับแบบนี้นะคือคือวันนั้นที่ผมโทรคุยกับผู้กำกับเนี่ยไลฟ์สดด้วยนะครับ แล้วก็เสียงก็อยู่ในไลฟ์สดลองไปดูทุ่งมนนะครับ นะผมโทรคุยกับผู้กำกับโอ้โหพูดตามกฎระเบียบคุยตามหลักการฉากฉากฉากเลยแบบนู้นเนี่ยครับผมก็เห็นด้วยนะครับมันเอ่อทุ่งมนเนี่ยด่านตอนผมย้ายมาใหม่ๆเป็นทางโค้งนะครับอันตรายมากขนาดผมขับรถมาลองดูโอ้โหการโค้งมาเนี่ยเจอด่านเลยมีโอกาสจะเจออุบัติเหตุผมก็เคยตักเตือนแล้วโอ้โหคุยแบบสุดยอดและผมก็เคยเรียกมาอบรมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านนะการแต่งกายคำพูดคำจา ต้องมีป้าย ก่อนถึงด่านหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสามร้อยเมตรเลยเนี่ยมีตั้งสองสามป้ายให้ประชาชนได้รู้ว่ามีด่านเพราะทางโค้งนะครับมีสิทธิ์อะไรอะครับโอ้หลุดโค้งได้อะไรได้โอ้โหคุยผมภูมิใจมากเลยที่ผู้กำกับให้ข้อมูลแล้วก็ มีความรู้สึกตรงพูดตรงไปตรงมาในเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็โทษลูกน้อง แล้วก็บอกว่าโอ้ยบอกว่า ผมเดี๋ยวจะโทรหาผมเพื่อจะมานัดจะมาคุยเรื่องความคืบหน้าของคดีที่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับดาบอ้วนไว้นะครับ นะในเรื่องที่เป่าแอลกอฮอล์ยี่สิบหกมิลลิกรัมแล้วบอกว่าหย่อนสมรรถภาพแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ พาไปที่สภ.ครับทุ่งมนน่ะที่ผมไปกลางดึกแล้วฝนก็ตกโอ้โหใช้เวลาตีสามกว่าจะเสร็จตีสี่ครับ นะผลสุดท้ายบอกว่าไม่มีความผิดครับทดสอบแล้วโอ้โห คือลองคิดดูครับผมต้องบอกว่าการตั้งด่านเนี่ยนะครับคือ นักรบด่านเถื่อนป๋าเกรียงไกรนำโดยป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับแล้วก็ หลายๆท่านแล้วรวมถึงผมเนี่ยนะครับคือเราไม่ได้สนับสนุนให้ ประชาชนทำผิดกฎหมายนะครับ นะคือและเราเราไม่ได้คัดค้าน ด่านนะครับเราต้องการคือเราต้องการให้ตั้งด่านอย่างถูกต้องนะครับตามกฎหมายและกฎระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะการตั้งด่านนี้มันจะมีอยู่คนบุคคลสองกลุ่มแยกออกง่ายๆหนึ่งคือประชาชนผู้บริสุทธิ์ก็สัญจรไปมาด้วยสองก็คือเอ่อผู้ที่กระทำผิดอาจจะมี นะครับอาจจะมีแต่ถามว่าการที่เราเอ่อที่เราเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตั้งด่านให้ถูกต้องคือเราต้องการให้เรียกอะไรครับให้มีอำนาจรองรับหรือในกฎระเบียบเพื่อจะได้ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนบริสุทธิ์ที่ใช้รถใช้ถนนเขาต้องมาเสียเวลาด้วยมาจะรอรถมาจอดรถมา เยอะแยะมากมายครับนะที่ทำให้ผู้สัญจรผู้บริสุทธิ์เนี่ยต้องสูญเสีย สิทธิเสรีภาพหรือในการใช้รถใช้ถนนนะครับ นะส่วนคนที่กระทำผิดนะจับได้นะเราไม่ว่าหรอกครับถ้าทำผิดรุนแรงก็ท่านพิจารณาไปตามมาตราตาม พนักงานสอบสวนที่จะลงโทษบทลงโทษตามข้อกฎหมายใช่ไหมครับเราไม่ได้คัดค้านการตั้งด่านแต่เราคัดค้านการตั้งด่านเถื่อนด้วยครับเข้าใจไหมฮะด่านเถื่อน ด่านที่มีถูกต้องแล้วผมถามหน่อยถ้าถูกต้องแล้วทำไมผมลงมาแล้วเขาปิดไฟปิดอะไรไล่ผมหมดเลยเนี่ยเอา ปิดหมดเลยนี่เก็บของแป๊บเดียวเลยเนี่ยด่านแตกเลยผมถามหน่อยถ้าทำถูกต้องท่านกลัวอะไรอะครับ ใช่ไหมครับ นะท่านทำถูกต้องท่านกลัวอะไร นะครับ นะฉะนั้นนี่แหละเป็นสิ่งที่ เอ่อเรา นักรบด่านเถื่อนนะครับตั้งข้อสังเกตนะครับ นะเมื่อกี้ผมมานี่รถติดทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ รถติดทั้งสองฝั่ง รถติดทั้งสองฝั่งครับ แต่ตรงนี้โอ้โหเก็บเร็วมากครับมืออาชีพมากเลยครับ สุดยอดมากนะแล้วเจ้าหน้าที่ก็หายหมดเลย ปล่อยให้ผมยืนบ่นอยู่คนเดียวข้างถนนครับ <laughs> โอ้นะเนี่ยเห็นไหมทางโค้งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยทางโค้งอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมโอ้น่ากลัวครับ นะ นะนี่คือด่านทุ่งมนครับ นะสภ.ทุ่งมนครับผม นะฮะ เนี่ยครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่นะครับ บอกว่าตั้งตั้งด่านถูกต้องนะครับ ทุกอย่าง ตามคำสั่งแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมลงมาไลฟ์สดแล้วเก็บด่านทุกทีอ่ะ เออนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม นะฮะเก็บด่านนี้ไปหมดแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเอ่อ เอฟ ซี และเพื่อนๆนักรบด่านเถื่อนผมยังไม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเนื่องจากว่าผมเอ่อเพิ่งจะเดินไปเก็บข้อมูลต่างๆแต่ละจุดแต่เพิ่นเอ่อเอ่อเจ้าหน้าที่ก็เอ่อปิดไฟทั้งหมดแล้วก็เก็บกรวยเก็บด่านหมดเลยผม ผม <laughs> ผมหันมาอีกทีเอ้าหายหมดเลยโอ้โหนะครับด่านแตกแล้วครับที่ทุ่งมนโอเคนะครับก็เอ่อ ขอบคุณนะครับทุกๆท่านเดี๋ยวคอมเมนต์ต่างๆเดี๋ยวผมไปอ่านย้อนหลังนะครับก็ขอขอบคุณมากครับผมอาจจะตอบไม่ไม่หมดคอมเมนต์นะครับก็พยายามที่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเอ่ออย่างไรแล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวดูไลฟ์ป๋าเกรียงไกรต่อนะครับผมจะดำขับรถต่อนะครับเผื่อมีด่านอยู่ข้างหน้าอีกนะโชคนาสามอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับโชคนาสามครับ โอเคนะครับก็ถ้ามีด่านอีกเดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ท่าน ได้ มาชมนะครับโอเคนะครับทุ่งมนนะครับด่านสภ.ทุ่งมนนะครับ โอเคครับจังหวัดสุรินทร์โอเคนะครับสวัสดีครับผม